สำหรับอาการที่คุณแม่ต้องสังเกตเมื่อพาลูกไปรับวัคซีนค่ะ การรับวัคซีนสำหรับเด็กนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย นอกจากเสริมภูมิต้านทานให้กับลูกน้อยของเราแล้วเนี่ย ยังป้องกันโรคที่อาจจะติดต่อมาหาลูกได้นั่นเองค่ะ คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องสังเกตนะคะ หลังจากที่ลูกไปรับวัคซีนไม่ว่าจะรับช่วงกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ภายใน สามสิบ นาทีแรกนะคะ คุณแม่สังเกตอาการเลยนะคะ ว่าลูกมีการแพ้วัคซีนที่รุนแรงไหม โดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะ เช่นมีอาการหายใจลำบาก หายใจหอบ อ่า ดูหายใจไม่อิ่ม ริมฝีปากเขียวปลายมือปลายเท้าเขียวหรือเปล่า ถ้ามีการเหล่านี้เกิดขึ้นทันทีในหลังฉีดวัคซีน ถือว่าเป็นอาการรุนแรง ควรที่จะรีบพบคุณหมอทันทีค่ะสำหรับอาการที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ หลังจากรับวัคซีนไปแล้วนะคะ ประมาณ สามสิบ นาที ให้คุณแม่สังเกตนะคะ บริเวณที่ฉีดค่ะ ว่าตรงฉีดมีอาการปวดบวมแดงร้อนหรือว่าคันเกิดขึ้นไหม ถ้ามีการปวดบวมเกิดขึ้น คุณแม่รีบประคบเย็นนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วพาลูกไปพบคุณหมอค่ะ ถ้ามีอาการเหล่านี้อาจจะเป็นอาการข้างเคียงของวัคซีนหรืออาจอาจจะเป็นอาการแพ้วัคซีนก็ได้ ภายใน สามสิบ นาทีต้องสังเกต นอกจากระบบทางเดินหายใจของลูกแล้ว ต้องสังเกตบริเวณที่ฉีดค่ะ หลังจากลูกฉีดไปแล้วประมาณ หนึ่ง วันนะคะ อาจจะเกิดอาการข้างเคียงขึ้นได้ เช่นอาจจะมีไข้นะคะ หรือว่าลูกซึมลง อ่า หรือมีการปวดบวม อ่า แดงร้อนบริเวณที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว ถ้าหากมีอาการเหล่านี้นะคะ ถ้ามีอาการไข้ก็เช็ดตัวลดไข้ แล้วก็ป้อนพาราเซตามอลสำหรับเด็กค่ะ แล้วก็แนะนำว่าให้ประคบอุ่น แล้วก็คลึงเบาๆ เน้นนะคะว่าอุ่นๆเล็กน้อย คลึงเบาๆบริเวณที่ฉีดจะลดอาการบวม แล้วก็ลดการเป็นไตแข็งๆบริเวณที่ฉีดด้วย สังเกตให้ดีนะคะคุณแม่หรือเด็กบางคนอาจจะมีไข้มีผื่นขึ้นบ้างเล็กน้อย ถ้าผื่นขึ้นบ้างเล็กน้อย แสดงว่าอาจจะเป็นวัคซีนจากตัวที่ฉีดก็ได้ เช่นอาจจะฉีดหัดเยอรมัน ฉีดหัด อ่านี่ก็อาจจะเกิด อาการข้างเคียงเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่สังเกตให้ดีนะคะ ถ้าไม่มั่นใจสงสัยยังไงก็ควรที่จะพาลูกหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยกลับไปพบคุณหมออีกทีนึง แล้วก็พฤติกรรมของลูกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีน เด็กบางคนเนี่ยอาจจะมีเลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ค่อยงอแง หลังจากรับวัคซีนไปแล้วเนี่ยอาจจะมีการงอแงมากขึ้น กินนมน้อยลง นอนยากขึ้น ซึ่งการเหล่านี้ก็จะเป็นอาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ เมื่อหลังลูกรับวัคซีนไปแล้วเนี่ยประมาณสัก สามสี่ วันขึ้นไปเพราะฉะนั้นคุณแม่สังเกตให้ดีในช่วงแรกที่พาลูกไปรับวัคซีนในวันแรกแนะนำว่าให้คุณแม่หรือคุณพ่อเนี่ยลางานเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดดูสังเกตอาการที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากลูกรับวัคซีนนั่นเองค่ะ